สวัสดีครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ ตุลพะเลาะครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับพี่น้องครับ ก็ว่าสำรวจเบิ่งหนองครับพี่น้องครับ นี่คือพี่น้องนะครับ เพิ่นสิขายครับ เพิ่นสิลอกหนองใหม่ ตัวนี้เป็นหนองสาธารณะนะครับ ของพี่ของน้องนะ เพิ่นสิลอกหนองใหม่นะครับ สองบ่อครับ ประมาณเดียวกันนี่ครับ นะ 5,000 บาทครับ อุ้ย ปานบ่แม่นหนอง น้ำเลิกบ่เลิกบ่ฮู้ครับ อยู่นี่ครับ นี่สองหนองนี่ 5,000 บาทครับ ก็ลงหุ้นกันนะครับ ลงหุ้นกันนะครับ 15 หุ้น อุ้ย อุ้ย ปลามันตัวใหญ่อยู่นี่นี่ 15 หุ้นนะครับ นะ ก็สิลอกกันครับ เอาแมคโคร เอาหยังมาลอกก่อน ดึงขึ้น ดึงขึ้น แล้วก็ไอ้เครื่องพญานาคสูบลงไปประมาณนั้นครับ เนี่ย <coughs> อันนี้เป็นสภาพก่อนที่เฮาสิดูดครับ เดี๋ยวเอาเครื่องมือมาครับพี่น้องครับ สิได้หรือบ่ได้เนี่ย เบิ่งครับ คิดว่านะครับ ปลาตัวใหญ่ แต่ปัญหาของมันคือที่แหละครับพี่น้อง คือผักกระเฉด ตัว <coughs> มันเลิกบ่น้ำนี่นะ ยังเลิกอยู่เนาะ เนี่ยครับ ต้องเอาตัวนี้นะครับ วิธีการเอาคือจะเอาจังไดนะครับ เดี๋ยวสิ ตุลพะเลาะก็สิมาอัปเดตเบิ่งนะครับ ครับ เบิ่งนะครับ 15 หุ้นครับ หุ้นละ 500 ก็เป็น 7,500 7,500 มาจ่ายค่าสระนะ <laughs> ค่าสระนี่ก็ 5,000 นะ เหลืออีก 2,500 ค่าน้ำมัน ค่าเหล้า ค่ายา ค่าแนวแก้เมื่อยนะครับ แนวแก้เมื่อยนะครับ พี่น้องคณะนะครับ พี่น้องเขาสิลอกใหม่นะครับ <coughs> รายได้เฮากะเอาบูรณะบ้านเมืองเฮานี่นะครับพี่น้อง หนองนี่นะครับ หนองนี่นะครับ อยู่ในเขตการปกครองของบ้านตันทาครับ ตำบลหนองเทา อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนมครับ มาลุ้นนำกันนะครับพี่น้องครับ มาลุ้นนำกัน บ่เป็นงัวเจ้ากินปลาเบิดแล้วบ่ตาพัน บ่เป็นงัวเจ้ากินปลาเบิดแล้วบ่ ผักกระเฉดครับพี่น้องครับ มันกินได้บ่ตาพัน ผักกระเฉดเด้อ เนาะ มาเก็บไปขายเด้อพี่น้องเด้อ มันแก่เลยเนาะ ว่า โอ้ย ยามแลงนี่แข็งดิ โอ้ บ่จะกินของแข็งดิ เบิ่งภูมิทัศน์ด้านเทิงครับพี่น้อง โอ้ นั่นนี่เป็นน้ำโขงครับพี่น้องน้ำโขง เดี๋ยวสวยๆให้มาอัปเดตครับพี่น้องครับ โอ้เอาละครับพี่น้องครับ มื้อนี้สวยมากครับโอ้ยนะครับเบิดบ้านนะครับ15คนนะครับ15ครอบครัวผู้นี้โอ้ย บริมาแต่พอเฮือนพอซ่านนะครับเอาคนลูกคนหลานเลยนี่ <laughs> อิตาเปียกครับ โดยการนำของท่านผู้ใหญ่วิทัศน์ครับ เนี่ย ทางผู้ซอยครับผู้ซอยไฟวัดครับ โอ้ ผู้ซอยอานนท์สุวรรณครับโอ้นักประดาน้ำครับ โอ้ยนะครับพี่น้องครับครับพี่น้องครับผักกระสี กินอะไรบ้างยามนี้ ฮะ โอ้ เวลาอยากได้แนวผักเกษตรมาเอาเด้อ โอ้ยครับพี่น้อง
เอาว่าสาวล่าวว่า
ไอ้ผู้สาวเล่าวนะครับ เด้อผู้สาวเล่าวทั้งไอ้ เมืองหินบูนนะครับมาอยากได้ผักเกษตรไปกินบ่ โอ้ย ใส่คือว่าแมคโครมาจ้ะ
ไป
นะครับรถไถครับรถไถครับนะโอ้โหโอ้ขึ้นไปตกน้ำไหม
อย่ามาอย่ามา
แล้วก็เอาแมคโครครับ ลงไหมครับ
แอมอีกแล้ว
โอ้ยังเลิกไปหันบ่ผมยังเลิกไปหันบ่ โอ้ โอ้ โอ้โหยังเบิ่งเสือกบ่ขาดบ่ นะครับนี่วิธีการเอาขึ้นครับพี่น้องครับ โอ้ ลอกน้องครับ
อะไรบ้านนี้
โอ้ <laughs> พ่อตัวคือบ่เขาข้อมูลอยู่พ่อตัว ฮะ พ่อตัวไม่ได้เข้าขึ้นมา
มันคือนะครับมือ
มันมืดแต่ซิมันรักษาหน้าจอ
ออกมาแล้ว
นะครับพี่น้องครับวันนี้กองเชียร์ครับ สิซุกลงขีดตมอยู่แล้ว
อุบเจ้าต่ออึบ
ไปเลยคุณครับไปตะคุดไปตะคุดไปตะคุดพูดไปเลย
ดึงล้างเข้าไปไว้ท้องพูดก็ได้ฮะ
โอ้ป่ามาขึ้นมาน้ำเมื่อย พูดครับผู้คนเฝ้าน้องครับคนเฝ้าน้องครับสองคนบุครับเฝ้าน้องครับ กับแกมมาเนี่ยกับแกมมาเนี่ย
ยังหน่อยนึง
ว้ายบ่มาจังไรเนาะ บ่มาก็บ่เป็นงานเลยเนาะ เอาขึ้นมาพี่เลยบ่ได้บ่มันยากบ่ดึงมันจะขึ้นบ่ เอาเท่าละ2 เส้นมาได้บ่อย เอา2 เส้นเลยมาได้บ่ บ่แพ้บ่เอาสมมติเอา2 เส้นเลยดึงไปขึ้นพร้อมกันได้ไหม
จักคือการดู
เพราะว่ามันได้สิได้เลย เด็ด เด็ด เอาสบาย เอา2 เส้นมาได้บ่2 เส้นนะขึ้นเท่าละ2 เส้นเลย บ่ ผมว่ามันน่าสิดึงได้ นะครับเอารถไถครับดึงครับพี่น้องแมคโครยังบ่มาครับแมคโครติดงานอยู่ครับ นะเบิ้งนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวตัวรถพลาะสวยๆสิมาอัปเดตไอ้เบิ้งนะครับได้ซ้ำใดนะครับ
ได้เป็นอะไรพ่อ
กันไตครับพี่น้องกันไตส่งสัญญาณมาแล้วครับไปแล้วครับ
เบิ่งเฮาเด้อเบิ่งเฮาเบิ่งสัญญาณเฮาเด้อ ไปเลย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  ไปไป ไป
โอ้โห โอ้โห โอ้
ไปไป
ครับ นี่เขาเรียกพญานาคครับ โอ้ ติดตามครับมืออื่นแห่งครับ อุ้ย ครับ ได้หลายเติบแล้วครับพี่น้องครับ ได้หลายเติบแล้วโอ้อันนี้ เลบโบ้ครับพี่น้องครับ เลบโบ้เข้ามาลุยเลยครับ เดี๋ยวไปเบิ้งทั้ง โอ้ใส่2 ขั้นเลยบัดนี้ โอ้ครับพี่น้องครับของแท้ตัวเดียว โอ้โหตะไลด้วยนี่
เดี๋ยวได้สลิงขาดได้จ้ะ สลิงขาด ไปไป
เอาเสื่องใหญ่ให้เลยจ้ะ
ขาดแล้วหมดแล้วนะ
ขาดแล้ว โอ้ขาดดีนะ โอ้
เอา
โอ้
เออดี
โอ้โหโหเอ็ม
ยาวลายซะดอก มันลายโพด รถมันอีกไอ้หง แบ่งเครื่องแบ่งเครื่องมันลายโพด อันตรายเด้ออย่าอยู่ใกล้
โอ้ โอ้ครับพี่น้องครับ ไม่มีเหนื่อยครับไม่มีเหนื่อย เวลาเหนื่อยมาก็มีแนวแก้ <laughs> ของแก้ครับ วืดครับอีสานบ้านเฮาครับ โอ้ยอยากกินปลากินยากกินซาแท้จะกินปลาน้ำคั้นนี่วะ ไอ้ต้มแล้วบ่ มาต้มเอามาต้มเอามาต้ม เอาขึ้นมาดูขึ้นมาดู โอ้ยทางพุทธกำลังเกิดสงครามครับทางพุทธ รบกันขนาด เอาตัวใหญ่ๆขึ้นมาดูตัวใหญ่ๆขึ้นมาดู โอ้ โยอีปูครับพี่น้องครับนี่ จี้แม่นี่ ปลาตอครับนะประมาณโลครับ หลักอีเรือครับ ตัวนี้เดือดแต่หัวครับนี่
อย่าให้หัว
อันนี้ว่าปลาข้อใหญ่เพิ่นว่าขนาด
มันยังบ่ใหญ่ แห้งก่อน
<laughs> เจอครับเดี๋ยวเจอครับวันนี้ครับ <laughs> กรึบสบอนี่ โอ้บ้า โอ้ล่มครับพี่น้อง เฮ้ยป่า
ป๋า
ใส่กบหัน
อยู่หั่นแหละ
ลิกลงให้บอกกินนี่
หัวมือนี่ใต้หัวมือนี่แหละแถวนี้แหละ
โอ้ ของแท้ครับของแท้ครับ อู้ พวกปลาพวกหอยเอาเบิดครับซื้อเอาฮัดน้องครับออนขี้ต้มครับ ผักตบสว่า ผักตบสว่าผักกระเฉดครับเด็ดยอดปัดปัดไปฝากสาวฝากของครับ
เห็นนะกูลงมา
พอมาถามตูนแล้วแสดงมันซึ่งหมดที่แล้วเนาะ
เออ
เพราะเขารู้อ่านเมื่อคืนแล้วมันบอกว่าแปลรถอะนะ
เออเออ
เอาเลยไงเท่าแก่ไปส่งแล้วเขาที่ขายเลยอะนะเพราะว่า เอามากกับพี่ไปจักไปจักเพราะว่ามาซื้อมันบ่ได้อยู่
ซึ่ง สองสามเทื่อน่ะ
โอ้มัน ไอ้ห้อยผู้ใหญ่มาคือตั้งข้อหาทั่วที่เสียแล้วบ่เสื่องกับมีข้อหาฮอดตายขึ้นติ <laughs> ปลาช่อนครับ ไอ้ ว่าหลวงพ่อว่าหลวงพ่อเสื่องรถมีข้อหาฮอดตายวะเด้อโอ้ยกระโพดบ่เคยเนาะ
เอาเดี๋ยวไฟค่อยมาต่ำเนาะ มันอยู่นั่นแหละ
บอกต้องเอาคำมันแห่อันจุดเจียวเนี่ยถ้าเอาไ่ได้เนี่ยเอาไฟจี้
หยุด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 เอา ไปเต็กไป ว่าจักปลาอยากฆ่าบ่ <laughs>
กินยาเลยเขาเด้ออย่าเด้อ เขากินยา
หยุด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  อีป้าอย่าฆ่าครับพี่น้องครับประโยชน์ป้าอย่าฆ่า ขอโทษครับ เรื่องจับปลาถนัดครับ <laughs> เอ้ย เอ้ย ตัวละ เรื่องจับถนัดครับ จับหอยก็ได้ด้วยครับพี่น้องเอ้ยนี่อู้ หอยครับ หอยครับ เอาเบิดครับ โอ้โอ้ เอาว่าโยนขึ้นมาโยนขึ้นมาตาดูมาตาดูมา เอาไทยบรรทานะครับบรรทานะครับไปแก้ผ้าเลี่ยงกันไว้นะครับกับไทยบ้านแก้งครับ ถ้าขาใดเงาใดนะครับ มีน้ำหอยคันนี่เป็นไทยบรรทารถไปดิ
โดนว่า แต่เป็นโรค
ไอ้คนพวกแดงๆกันเด้อพี่น้องเด้อขี้พญาขนาด เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้ว เฮ้ย ยกเอาเอียนขึ้นมานะวะ
บ่ลมแต่นี่แหละลมบนหน้ามันบ่ลม ครับบ่ลม มันลมแต่นี่แหละมันดึงมามัน ครับมันขึ้นมาเนี่ย
นี่คือการงมปลานะครับเอาตัวหน้าได้ไหมให้มันปลามันยังบ่เห็นมันยังบ่หนีวะ
ให้หลายคนลงเหยียบเนี่ย
เอ้ย
กบปืนเลยกบเนาะ
อ๋อไปที่ไหนอุ้ยผลงานครับผลงานยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นอุ้ย มันคักมันคักมันคักเอ้ย ของแท้ของแท้ อุ้ยแท้ละ ขึ้นมาใส่ไห้เลยโอ้ยของแท้ครับเนี่ยเอ้ย นี่ ดีก็หันแล้วมุดนะแม่2 โลขึ้นเลยนี่
เอาไป
อุ้ย มาหามาคว้าไปหาไหมไม่
2 โลปลายพวกแล้วบาง
ของแท้ครับของแท้อุ้ย
2 โลขึ้น
มาแม่เลยกินตุ้มกันนี่นะ
เอาไปใส่ไห้ครับยกปั๊บไปใส่ไห้ครับ
ยกไป
เอาอุ้มเอาอุ้มเอามันจังเท่
อุ้มปลา
อุ้มเอาอุ้มเอามันจังเท่มันจังเท่อุ้มเอา ยับขึ้นมาได้ไหมเออเฮ้ยไปเลยไปดิ
แม่มาอาจารย์หมด
โอ้ยดิแม่ นั่นให้แต่เด็กน้อยฮะ ปัดผู้ใหญ่คือว่ามาอุ้ม มันย่ำขี้ตมรถญาติเนาะผู้ใหญ่เนาะ ครับงบเลยนะครับโอ้ยป่ายัยปะตอง โอ้ ดิกแล้วหันแหล้วมุดแล้วแม่ <laughs> โอ้พูดนะพูดนะตัวใหญ่พูดนะ เอามันคือบัวบัวบัวอยู่ห้องอย่างนี้ เสร็จเลย ว่าย เด็ดได้หลายเลยประเด็นนะยกกันนะฮะ ปะตองบ่ ครับพี่น้องครับ สุรพเลาะครับ กับพี่กับน้องบ้านตันทาครับ มื้อนี้ จะ จากละพี่จากลาน้องนะครับ ไปกับบรรยากาศ การงมปลาของเฮานี่นะครับพี่น้องครับโอ้ อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตของพี่น้องนะครับ ยามใกล้สิฮอดบุญฮอดทานเพิ่นก็ ดีกันลงสระลงหนองครับ นะ โอ้ปลากินครับแบ่งปันกันนะครับ ลดภาระค่าใช้จ่ายนะครับอันนี้ก็ลงขันกันครับ คนละ500 บาท 78 หุ้นนะครับ นะ สุบซอยกันครับ กำไรกับบ่เท่าใดครับพี่น้องครับ พอได้กินนะครับ โอ้ โทษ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 ปลาดุกว่ะ ปลาดุกกระปูตัวใหญ่พอไหมเอ้ย นะ อยู่ดีมีสุขคุณสุขครับพี่น้องครับสวัสดีครับ